อย่าลืมกด like and subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่น The Battle Cat The Cat ครับ ผมไม่รู้ทำไมพอผมแบตจะมาแบต หลังจากผมอัปเดต The Battle Cat ไปรอบหนึ่งนี่เซฟเกมผมหายหมดเลย ผมเลยต้องเล่นใหม่ ไปกันเลยนะครับ ฟังไปเรื่อยๆก็เซ็งเลย ต้องเริ่มเล่นใหม่ แต่ก็ได้ตัวดีๆมาเล่นอยู่ มันก็เซ็งอยู่นะ ให้บ้านที่ไหนไม่เซ็งล่ะ อปัตชีอปัตชีชีนะ พอง แมวปลานี่แมวปลานั้น แมวปลาตึแมวปลายุด จบยังไงทีนี้ สุ่มเกลือนี่ เดี๋ยว เนี่ยตัวที่ผมอยากได้มีตัวหนึ่งเว้ย เดี๋ยวผมไล่ดู ไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ดีมาก ถ้าในเรแล้วก็แรที่ผมพูดอยากได้นะ ไอแรตัวเนี้ยอยากได้แรเป็นพวกไอแรตัวนี้ตัวเดียว เรียกตัวมีสักตัว เอาปัดชัยเอาปัดชีชียังเกลือแน่นอน มันไม่ใช่ตัวที่กูต้องการ มันคือการขายแบบไร้น้ำเยื่อใย สองแล้วมันจะได้อะไรวะ อันนี้ไม่ได้ตัวในความคิดผมมันจะได้นั่นแทนอะ P E Speed up ผมก็เปลี่ยนมาแบบมาเล่นเซิร์ฟแบบเซิร์ฟของต่างชาติอะ ต้องถามว่าทำไมเปลี่ยนนะ อย่าซ้อมเลย อ๋อ No yeah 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 ต่อไปเราแวบตัวที่เราจะปั้นกันต่อ ผมแนะนำว่าถ้าใครได้สองตัวนี้ตอนเริ่มเกมนี่จะดีมาก นี่จะไม่อัพหนักเลย แล้วก็อัพตัวได้ก็ได้ ป่าสักรอบแล้วก็ อย่างนี้ก่อน ตอนนี้อีเมลในตู้นี้ยังไม่มีตัวที่ผมต้องการแบบ ต้องการเอาไปเล่นจริงอะ ถ้ามึงเห็นกูเติมแล้วก็ไม่ชาติหน้าเว้ย ของดีอีกแล้ว อูเบอร์ดี้ขออูเบอร์สักตัวหน่อยอยากได้ เนี่ยตัวที่กูต้องการ <laughs> ตัวนี้มันจะดีมากในความคิดผม นี่หรอ โคตรอยากได้เลยตัวนี้ โอเค ทีม เอาซุปเปอร์เรย์ซุปเปอร์เรย์นี่ซุปเปอร์เรย์ ที่นั่นว่าถ้าใครแบบ ไอตัวนี้เอาไปใส่ตัวนี้เลยนะครับ450อย่างที่สองเลย โดมดาจะกันจีนจะกันดูมดา ไม่เก็บ1,000ก็ต้องรู้ ไอสัตว์ออกมาเป็นอาซายโฮเลยแป๊บเดียว เอาตัวแท่งสองตัวไปก่อน เป็นไรเจาะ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 เนี่ยตัวที่ผมอยากได้มันดีอยู่ มันดีแบบนี้แหละ เพราะมันแบบมันฮิตอะ มันดีในความคิดผมนะเพราะมันแบบ มันจะตีไวอะแต่ผมชอบแบบปัญหา มันเป็นตัวแบบตีไวแบบพอตีไวต้นตัว อะไรวะ แมวตัวอะไรหนอ เนี่ยนี่ผมอยากได้เพราะตัวนี้สกิลมันดี ของมันดีน้อง เนี่ยสิ่งเครียดจังว่า ผมจะแบบถึงใต้แมวตัวไหนในตู้เนี้ยมันจะแบบเป็นเมมซีมาก เดี๋ยวกูทำแบบนี้ เดี๋ยวซีเค ที่ผมก็อยากได้มันแหละมันก็ดีอยู่โอเคอัพหนึ่งขั้น เนี่ยมันจะเป็นแบบตัวที่กิน XP เร็วที่สุดถึงตอนนี้ โอเคไป200 200 200อะไรออกมาบ้างวะ นักมวยออกกด คน นักมวยมันจะดีมากนะตอนแต่ตอนช่วงเล่นใหม่ว่าแล้วก็ถ้าได้นักมวยนะตอนต้นเกมก็ให้ไวเลย หรือว่าถ้าไม่ได้นักมวยได้ตัวนี้มาก็ไม่ใช่เทียน เดี๋ยวมันจะต้องเอาคอมโบซุปเปอร์ไดตัวนี้นะ นักมวยจี สายที่ผมชอบตัวนี้เพราะมันแบบมีฐานะหนึ่งอะ มันเป็นฐานะที่ใช้ได้เนี่ยในความคิดผมอะ แกะถ้ามึงถือขายนี่มึงต้องโดนแมวนี้ของคือแต่ว่าได้ป้อมน่าจะแตกต่าง นี่คือสายที่กูชอบแบบนี้เพราะเป็นเถื่อนเกณฑ์เถื่อนเรื่องการโจมตีป้อม เมียว กดไป คุณลูกหมด ครับซอด ซอด เสยหน้า
เล่นแต่เกม
อะไร
เสร็จเร็วกำนำ ฮะ
แล้ว
น้ำมันก็ไม่กินอาบ
อุ้ย ทีนี้กูถามคือไอ้ตัวแบบเนี้ย เมื่อไหร่มึงจะเอาตัวประโยชน์มันอะ ผมโคตรเสียดายตัวชิ้นนั่นเลย อ๋อสงสัยกูเก็บไว้เยอะเกิน <laughs> แมว โอเค โอเค เอาไปสองตัวนี้ ตัวแจ้ง แล้ว ก็ตัวนี้มาเนี่ย อัพ10ให้ไวเลย แล้วมันจะใช้แบตได้ยาวน่ะ ออกมาตัวแรก วน ดูนี่คือเครื่องไถนาชั้นดี มันจะแบตมันจะต่อยรัวมากในความคิดผมนะ เผื่อบางคนไม่เชื่อว่าผมเล่นแบต ถ้าผมได้2ตัวนี้มาแล้วก็อัพพวกอีก2ตัวนี้เป็น10อย่างไวเลยนี่ เผื่อบางคนไม่เชื่อว่าผมคิดว่าเดี๋ยวคิดว่าผม เดี๋ยวคุณจะเล่น2ตัวนี้ดูเอา3ตัวดีกว่า ถ้าเซตถ้าใครได้สุ่มได้แบบ4ตัวสุ่มได้แบบได้4ตัวเนี้ยมันจะเป็นคนแบบดวงดีนิดหนึ่ง เพราะเซตแต่ถ้าเซตนี้เมื่อมาถึงดวงใจแล้วมันจะแบบ มันจะทนแบบไอ้พวก คนโหดไม่ได้อะ เดี๋ยว มันจะทนแบบพวกแบบ ดีแดงแบบมากๆไม่ค่อยได้อะอย่างเช่นวอตของดาวมูลหนึ่งอะ เซตนี้มันซุ่มไม่ไหว ไว้นะแบบ เดี๋ยว ต้องรีบเลยล่ะ มันต้องรีบนี่ ไอ้นักมวยมาตัวแรก ไอ้แท้ง สวยสวยแลกมัน ถ้าให้มี3ตัวนี้นี่จะเป็นแบบมันจะง่ายนิดหนึ่งนะ ถ้าเจอด่านช้ามันจะเล่นยากนิดหนึ่ง ถ้าให้มี3ตัวนี้จะดีนิดหนึ่ง มันแบบเป็นเซตทำลายฐานศัตรูโดยเฉพาะ ถ้าเจอกอริลลาเยอะๆนี่ก็ยิงเลยครับยิงกันหน้านี่แหละ ถ้าใครมีตัวโซโล่เอามาแทนในตัวนี้นะครับไอตัวเนี้ย อะไรวะ บ้ากูไม่มีเงิน แน่นอนว่าเกมนี้ใครเล่นแล้วก็คุณจะรู้สึกว่ามันจะแบตโฆษณาของเขาเยอะเกิน ใช่ว่าอันนี้ความรู้สึกของผมนะ เอาไปก่อนเอ้ยเจอตัวนี้ <laughs> สวย ต้องเอาดีบอกมัน เซย เซย เซยก่อนเซยมัด จัดให้ชุดหนึ่งเจอตัวนี้ไอตัวแดงมานะ มันจะต้องเอาเบไอตัวนี้มาตบ โอ้โหโจทารุ ร้อยแมตตนเอง Is easy แต่ถ้าเซตนี้เจอด่านช้างเราก็มันจะเล่นยากนะ อันนี้ผมพูดตรงเลยว่าถ้าเจอด่านช้างใหม่เล่นยากแน่ ว่าไม่เหมือนเพื่อนผมหรอกที่โคตรขี้ขลาดเล่นเติร์เล่นแบบโปรไปสู้กับช้างอะ ยังไงมันต้องชนะอยู่เลยมันเล่นแบบโปร ผมก็ชอบเพื่อนเลยเล่นโปรโคตรโหด โอเค20อย่างโหดเลยนี่ ถ้าใครเลยแบบถ้าใครมาจาก เดี๋ยว เลยตาก เอาดิ ถ้าใครได้ตัวนี้มาก็ ถ้าใครได้ตัวนี้มาก็เอาไปใช้ด้วยครับ โอ้ยได้แค่เท่านี้ อ๋อช่วงนี้โชคดีว่านะว่าไม่ใช่เติมกูไม่ใช่เติมมึง อียก ข้อดีคือ กูนี่ยังไง ว้าวว้าว ว้าว เอาแค่7ขั้นพอนะตัวนี้ แล้วก็ที่เหลือเอาไปที่ตัวนี้มั่งเดี๋ยวมันไม่มีเดี๋ยวมันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ถ้าเราจะใครได้ตัวนี้แล้วก็มันจะดีนิดหนึ่ง แต่ตอนที่ผมยังได้มันมีตัวหนึ่งอ่ะ โอเค just do it good ผมจะดูได้ว่าตัวนี้มันเป็นยังไง You can คุณจำภาษาอังกฤษเอานะครับ จำได้ว่าตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเจออะไรแล้วบ้างอ่ะ ก็จำไม่ค่อยได้นี่ไง วัดมันจะดีมาก ยังจะดีตรงเนี้ย แล้วขั้นสองมันแบบ ผมก็อยาก แบบอยากจะฆ่าคนสร้างนะว่ามึงคิดยังไงวะเนี่ย ถ้าใครดูใครแบบผู้เล่นไอ้เดี๋ยวมันเคสเก่านี่จะรู้ว่าไอ้ร่างต่อไปของมันจะเป็นยังไง และรู้สึกว่าร่างต่อไปของมันคุณไม่ได้เซ็นเซอร์แน่นอน นานไว้ แน่นอนว่าถ้าใครเนี่ย เคยได้ตัวนี้มาใช้แล้วเนี่ย แน่นอนว่ามันเอาอัพแค่สองไอ้สองตัวเนี้ย อัพแค่ตัวนั้นบไอ้ตัวเนี้ย นี่ผม อันนี้ เนี่ยก็มีสาระดีอยู่ อันนี้มันตีแดงได้ อันนี้จะเพิ่มแบบถ้ามันซอมบี้มันจะสู้ง่ายมาก ผมไม่รู้ว่าทำไมผมต้องตีสองทีไป ไอ้นักมวยเป็นนักสู้ โตบ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่คุณต้องการหรือยัง ยิ่งเฮ้ยคอร์เซอร์ไททัน เดี๋ยวมึงมาเป็นเรื่องแล้วไอ้เฮ้ยเดี๋ยวมาเป็นเรื่อง <laughs> ลืมตัว ไปเลยติดแลจนบอมแบม ใครได้คอร์เซอร์ไททันจนแบบ เดี๋ยวเอาเฮียกู สงสัยกูแลเยอะเกิน เดี๋ยว หนึ่ง อยากไปด่านอื่นนะแต่มันต้องปลดล็อกทีละด่าน ไอ้ด่านเนี้ย ย่อ ใส่เกียร์หมาไปหากชอ กูพูดดีๆสักครั้งไม่ได้เลยวะเนี่ยคอร์โซชัยกีรี โอ้โห ไอสัตว์กูว่ากูตัวเองมากกว่าที่เป็นใจกีรี ใจกีรี ขนาด เดี๋ยวผมก็ได้ดูนะ ดูแม่ตัวนี้มันก็เป็นใจกีรี โอ้ลืมไปถ้าเรากดมาจะสามารถใช้พลังแห่งชัยกีรีได้ นั่นไง มันเป็นผมแบบผมยังแบบก็รู้เลยว่า คุณสร้างเกมมึงคิดได้ไง ถ้าคุณเผลอใช้ไปแล้วคุณก็ใช้ทำไมดีครับ คุณจะรู้สึกมันมือมาก และคุณจะรู้ว่าฐานฝั่งนู้นจะจบภายในไม่เสี้ยววิพอพวกนี้มันมาถึง โคตรรัว หาย ใช่ยังว่าพันเดียวมันหาย อ๋อน้องจ็อกกี้เอาตัวนี้ไปกันก่อน ชิบหายมันลองรีบเอาตัวนี้มาก่อน อ๋อ เตรียม <laughs> มันต้องเตรียมคอลอสเซล เอาไปสักตัว เดี๋ยวแล้ว ลืมไปคุณจำสงสัยผมจำผิดด่าน เฮ้ยเดี๋ยว คอลอสโซ ต่อยมันต่อยไอ้เคียกว่าแล้วทำรู้สึกคอลอสโซตายแล้ว พลังเคท่อนแห่งใจเกเร ผมชอบไอ้ตัวคอลอสโซแบบนี้แหละเพราะอยู่ฐานศัตรูแล้วเจอจระเข้นี่เป็นหวานหมูเลย และหลังจากผมได้คอลอสโซผมต้องอัพไปมันได้สักมาไม่ห้ามันจะเป็นแบบ เพื่อพอเล่นได้อะไม่ก็เอาไปนี่สักอัน เขาเลือกฐานน้อยมาก ค่อยใช้ดีกว่า มันก็ว่าวันนี้จะเป็นด่าน Sun and Moon มาเดี๋ยวคนละเรื่องละนั่นคนละเรื่องไปไกลกว่าเดิมอีก อันที่สอง อัปเกรด อัปเกรด เรียกแบบเป็นระยะระยะนะครับ สวัสดีถ้าตัวนี้มาถึงตรงนี้ ให้เราแบบกดตั้งแต่ไอตัวนี้ไปเรื่อยๆพออัพ แบบ พอเราเห็นไอ้จักขี้ออกมาก็เรียกไอ้สองตัวนี้ออกมา คนละตัวนะ รู้ว่าคุณจะแบต บ้าอะไรกดไปรัวๆเลย ผมก็เป็นผู้เล่นพบเก่าผมก็เสียดายรหัสเก่าไปนะ มันคือการให้รหัสมันคือการให้แบบรหัสญาติตัวเองให้เอาไปเล่นอ่ะ เพราะตอนตัวเองเลิกเล่นไอ้แบบ The Battle Cat แล้วไงแต่ญาติตัวเองไม่เลิกอ่ะก็เลยให้ไป ถ้าคุณถ้าใครแบบคนที่ชอบแบบดู The Battle Cat แจกพันเนี่ย จะรู้นะว่าเขาแจกพันกันยังไง ถ้าผมขอคิดกันครับขอบคุณครับสบายนะครับ